เปิดกรอบการใช้เงินเยียวยาโควิดรอบใหม่ เช็ครายละเอียดกลุ่มไหนมีลุ้น สิทธิ์รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้กับผมก็มีความคืบหน้า เกี่ยวกับมาตรการเยียวยาโควิดมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกระผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามและช่วยกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ คืบหน้ากรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี มอบหมายให้ หน่วยงานด้านเศรษฐกิจทั้งกระทรวงการคลังสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสค.สำนักงบประมาณ หามาตรการเยียวยา ผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิดระลอกใหม่เพิ่มเติม หรือเยียวยาโควิดรอบใหม่ ล่าสุดนะครับ มีรายงานว่านายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้สั่งการให้นายทองเปลวกองจันทร์ปลัดกระทรวงเกษตรเตรียมพร้อมในการเยียวยาเกษตรกรรอบใหม่นะครับ ขณะที่กระทรวงการคลังยืนยันว่านะครับ กระทรวงการคลังสำนักงบประมาณ สำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อยู่ระหว่างการพิจารณา จัดทำมาตรการเยียวยาโควิดรอบใหม่ หนึ่งในนั้นอาจมีโครงการ เราไม่ทิ้งกัน รอบสองนะครับ กระทรวงการคลังยืนยันว่า มีเงินเพียงพอที่จะนำมาใช้เยียวยา ผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิดรอบใหม่ จาก3แหล่งดังต่อไปนี้นะครับ 1. งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น และรายการค่าใช้จ่าย ในการบรรเทาแก้ไขปัญหาและเยียวยา ผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาด ของ โควิดจำนวนกว่า 1.39 แสนล้านบาทนะครับและ 2 เงินกู้ตามพรก.เงินกู้ ที่เหลืออยู่จำนวน 4.7 แสนล้านบาทนะครับ และ 3 งบ ลงทุนรัฐวิสาหกิจ ประจำปีงบประมาณ 2564 จำนวน 2.9 แสนล้านบาท เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในพรก.เงินกู้1ล้านล้านบาท กำหนดกรอบวงเงินที่จะนำมาใช้ ในการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด ไว้อย่างชัดเจนว่า จะนำเงินใช้เยียวยาได้ใน4แผนงานก็คือนะครับ 1. แผนงานหรือโครงการเพื่อช่วยเหลือเยียวยา และชดเชยให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากการระบาดของโควิดนะครับ 2. แผนงานหรือโครงการเพื่อช่วยเหลือเยียวยา และชดเชยให้แก่เกษตรกรนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิดนะครับ 3. แผนงานหรือโครงการเพื่อช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยผู้ประกอบการ ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด และ 4. แผนงานหรือโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและชดเชยประชาชนเกษตรกร ผู้ประกอบการ เพื่อรับมือสถานการณ์ฉุกเฉิน อันเนื่องมาจากการระบาดของโควิด หมายความว่านะครับ กลุ่มที่จะได้รับการเยียวยาโควิดรอบใหม่จากพรก.เงินกู้1ล้านล้านบาทนะครับ จะครอบคลุมประชาชน เกษตรกรผู้ประกอบการ ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาด ของโควิดนะครับ และเพื่อเป็นการยืนยันในเรื่องนี้นะครับ นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษก ออกมายืนยันนะครับว่ารัฐบาลไม่ถังแตก มาตรการเยียวยาสำหรับโควิดระลอก 2มีแน่นอนนะครับ เกือบ9แสนล้านบาทขอให้รอมติครม.รัฐมีแหล่งเงินทั้งในส่วนของเงินงบประมาณ 2564 งบกลางรายการเงินสำรองจ่าย นางสาวรัชดาระบุว่า รัฐไม่ถังแตก มาตรการเยียวยาสำหรับโควิดระลอก 2มีแน่นอนขอให้รอ มติครม.ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ ชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้นะครับก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี มีเงินใช้อย่าเจ็บ อย่าไข้อย่าจน ตลอดปีและตลอดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ